สวัสดีฮะขอต้อนรับสู่รายการ GGMO TV นะฮะ อยู่กับเซิร์ฟ mc-mix นะฮะ โอเค เราก็จะมารีวิวเซิร์ฟนี้กันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นเซิร์ฟนี้ จะมาหลายวันหลายเดือนหลายปีจนได้ของพวกนี้มานะฮะ โอเค หรือไปซื้อมาเนี่ย อุ๊ย โอเค มันจะโผล่หน้ามาในที่ พี วี พี เนี่ย ไปไกลๆ โอเค ก็จะไปเลยนะฮะ รีวิวเซิร์ฟนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นไปเอา Wi-Fi บินแม่ง แล้วเราก็ นี่เราก็จะอยู่ตรง spawn นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายอาหารนะฮะ ซึ่งขายถูกมากๆเลยฮะ เราก็อาจจะมาซื้อกันได้นะฮะ แต่ผมไม่ซื้อหรอก ผมเก็บ ผมไปตีมอนดีกว่า เอ้ย ไปตีพวกสัตว์มอนนี่แหละ อันนี้จะเป็นชุดนะฮะ เขาแจกชุดตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ย หมดแล้ว <laughs> ชุดหมด นี่ก็จะเป็นอะไรนะ ไอ้พวกอาวุธอะไรพวกนี้ฮะ ที่เป็นระเบิดจีจีบ้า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  ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ไปศึกษาเอง โอเค ก็ที่จริงเราก็จะมาเกิดอะไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลอง อันนี้แป๊บนะฮะ ที่จริงเราจะมาเกิดจุดนี้กันนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้มันกิจกรรมนี่หว่า กูลืมไป <laughs> โทษโทษขอโทษนะฮะ ที่จริงก็จะไปเกิดตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะ แต่ผมรับประกันได้ผมซวยแง่แม่ ผมไฟไม่ได้ บินทำไมไม่ได้วะ ไอ้ไฟมาบินแม่ง โอ้ยเจ็บฟรีๆ น็อกหนึ่ง โอ้ย โอเคได้ละ ก็ นี่ก็จะเป็น ถ้าเห็นบ้านสีแดงๆเนี่ยฮะ เราก็ลองไปดูใกล้ๆฮะ เราจะเห็นกล่อง Ender เอ้ย กล่อง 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 Ender นะฮะ นี่ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะ ซึ่งเขาโยนนะ โยนทิ้งไม่ได้ฮะ เขาเลย แอดเลยต้องติดแบบนี้ฮะ อันนี้ก็เราจะ เราก็จะ อันนี้ที่ enchant นะฮะ ใหญ่เริ่มเท่ามือมา มันสามารถ enchant ได้ เราจะไม่โหลดเลย อันนี้ตี ตีบวกนะฮะ บวกอาวุธนะฮะ ไอตรงอยู่ที่ริมแถวๆเนี้ย จะเป็นที่ enchant โอเค เจอบ้านแดงๆเนี่ย นี่ก็จะเป็น warp zone มีขอของนะฮะ mc-mix สอง เราจะไปที่พื้นเรียบๆกันเลยฮะ เรียบปิ้งไม่มีสิ่งอะไรต่างๆมากมาย สามก็ mc-mix สาม แล้วก็ ไปที่พื้นราบๆก็ได้นะฮะ แล้ว พี วี พี เราสามารถไปตีได้แต่ระวังของบวกพันหรือบวก อะไรพวกนี้นะฮะ เราอาจจะของหายแล้วของก็แตกด้วยนะฮะ เขาก็จะไม่รับผิดชอบเลยนะฮะ แล้วนี้ก็จะไปที่ นรก นรก นรกสวงสวรรค์มั้งฮะ ไปนรก <laughs> ที่สวงสวรรค์ไม่มี โอ้ยลง แล้วถ้าตรงไปฮะ อันนี้เขาจะเป็นเอาไว้ยิงเพื่อได้ของนะฮะ แต่ว่าตอนนี้หมด โดนคนยิงไปเล่นเยอะเต็ม เยอะเกิน หมดเร็วมาก แต่ก็ขี้เกียจมาเติมจบแค่นั้นแหละฮะ นี่ก็จะเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ ที่มันไม่มีของเนี่ย นี่ก็จะเป็นวัสดุที่ก่อสร้างนะฮะ ซึ่งชั้นสองจะเป็นที่ เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นหนึ่งกันก่อนนะฮะ ชั้นหนึ่งมันก็จะเป็นในพวกบล็อกบล็อกอะไรต่างๆนี่มากมายนะ สามารถเอาไปตกแต่งบ้านหรือว่าเอาไปทำบ้านก็ได้นะฮะ แล้วมันก็จะมีที่ขายโปรเทคด้วยนะฮะ นี่ไงโปรเทค โปรเทค โปรเทค ซึ่งเราต้องไปเติมมานะฮะ ซึ่งคุณก็พวกท่านก็ดูนะฮะ ห้าสิบทูก็ได้สองบล็อกนะฮะ โพสิบคูณสิบนะฮะ ห้าสิบทูได้หนึ่งบล็อกนะฮะ นี่ยี่สิบ ยี่สิบคูณยี่สิบ แล้วนี้เก้าสิบทูได้หนึ่งบล็อกนะฮะ สี่สิบคูณสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบทูได้หนึ่งบล็อกนะฮะ แปดสิบคูณแปดสิบ ก็ ต้องไปเติมอย่างเดียวนะฮะ ซื้อไม่ได้นะฮะ ต้องเติมอย่างเดียว ก็จะขึ้นไปชั้นสองเลยนะฮะ ชั้นสองก็จะเป็นแบบว่าเป็นที่อะไรนะ แลกเปลี่ยน เอ็น พี ซี นะคะ เนื่องจาก ใช้ใช้อะไรนะ ผงหินแดงเนาะฮะ แล้วก็กด เนี่ยจะเป็นของแลกห้าพันบวกอะไรเนี่ยนะฮะ บวก พันบวกสิบบวกสองหมื่น ซึ่งสองหมื่นจะเยอะสุดนะฮะ แล้วอันนี้ข้อของบวกพันนะฮะ ซึ่งเป็นของที่ตีให้พันเยอะแต่ อันนี้ก็จะเป็นเขาแบบว่าเติมเงินไม่เข้าแจ้ง จี เอ็ม นะครับ ก็จะมีของขายมากมายนะ ซึ่งแพงมากๆ ก็ถ้าคนซื้อนี่ก็อาจจะ โอ้โห เดสมอลเล่ นี่ก็จะเป็นไข่อะไรเนี่ย ไข่เหรอ เออ ไข่ ผู้ใหญ่บ้านจะห้าล้านนะฮะ ผู้ใหญ่บ้าน ห้าสิบทู ห้าสิบทูนะฮะ เท่ากับห้าล้าน หนึ่งสี่วันนะฮะ วันหมดค่อยต่อ กำนันห้าล้านเจ็ดวัน วันหมดค่อยต่อ แค่นั้นนะฮะ ก็ไปดูกันที่ไปโวเว็บนี่นะฮะ นี่ ไม่ต้องซีก็ได้ เออ ก็ใช่ซีนี่หว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตมานะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง นะจ๊ะ โอเคนะครับ ก็กลับมาต่อนะฮะ ซึ่งแม่เรียก เรียกผมนะฮะ เราก็จะไปดูที่อื่นต่อเลยนะฮะ โอ้ เหมือนกับพื้นสีเหลืองขึ้นเลยนะเนี่ย ไม่มีแสง เอ๊ะ แหลกเกิน เครื่องรับ เกมไม่ได้ โอ้ย อ่า ของเพื่อนผมนี่ว่ะ เขียนอะไรกันตี อ่ะ อ่ะ อ๋อ มันติดยา หรือมันเป็นกินอะไรวะ ติดยาใช่เลย สองคนนี้ สามคนนี้ บายบาย ติดยากัน สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะไม่กินแครอทก็ตายแบบนั้นแหละ นี่ก็จะเป็นที่ ซื้อ หรือซื้อหรือขายนะ ซื้อขายผักนะฮะ แล้วก็ ซื้ออันนี้ก็ได้นะฮะ เนี่ยซื้อไอ้พวกนี้ได้นะฮะ แล้วก็ไข่นี่จะเขาเอาไว้ขายนะฮะ เอ้ยซื้อนะฮะ ซื้อ เราก็สามารถมาซื้อไข่พวกนี้ได้นะฮะ แล้วก็ พวกอาลูกม้าพวกนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผม ผมดังเมื่อไหร่ผมจะมาเล่นต่อนะฮะ ผมไม่เคยดังสักทีนะ นี่จะเป็นที่ตีมอนนะฮะ ใครอยู่วะ แม่งชอบมาอยู่ต่อหน้ากูทุกตอนเลย เจิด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 ขอ ไม่มีชื่อเลย ครับ เป็นที่ขายของมอนนะฮะ ซึ่ง ของหายไปไหนหมดวะ พวกมอนพวกนี้นะฮะ อยู่ในเนี้ย ใช้ได้หมด ใช้ได้หมด โอเค เราก็จะมาจบกันเพียงเท่านี้นะฮะ เนื่องจากว่าพ่อแม่ผมตื่นกันแล้วนะ แล้วผมก็จะซวยตามนั้นนะฮะ ก็ ขอลาก่อนนะฮะ สวัสดีฮะ บ๊ายบาย